ตัว
สวัสดีค่ะปวีณสุดาดริวินนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคาลการีที่ประเทศแคนาดา คณะวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวค่ะ
แล้วเป็นยังไงที่ตัดสินใจมาปีนี้อะไรที่
เพราะว่าปีที่แล้วเวลาที่ฟ้าใสจบจากปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยคาลการีนะคะ ก็ใกล้กับวันสมัครแล้วฟ้าใสรู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่พร้อม เพราะว่าด้วยหลาย ๆ ด้านโดยเฉพาะเรื่องหุ่นน้ำหนัก 78 กิโล
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ 61 แล้วค่ะ
แล้วก็
แต่ก็จะพยายามให้ลีนกว่านี้ แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูได้มีเวลาที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็พยายามทำหุ่นให้ลีนปรับหลาย ๆ อย่างเพื่อมาประกวดในปีนี้ค่ะ
คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นเป็นจุดแข็งของตัวเองในการที่จะชนะเวทีนี้
จุดเด่นจุดแข็งเหรอคะก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็การที่เป็นตัวของตัวเองและที่สำคัญก็คือใจที่มุ่งมั่นค่ะ เพราะว่าเวทีนี้เป็นความฝันของหนูตั้งแต่อายุ7 ขวบแล้ว หนูเชื่อว่าการที่เรามีความฝันแล้วเราพยายาม เรามุ่งมั่นแล้วก็เราเต็มที่จะไปได้ไกลค่ะ
หนูคิดว่าส่วนประกอบของนางงามคืออะไร
ส่วนประกอบ
คิดว่านางงามต้องมีอะไรบ้าง
อ๋อ นางงามจริงๆ หลักๆ เลยนะคะ ควรจะมี3อย่างคือจะดูที่หน้าตารูปร่าง แล้วก็ทัศนคติค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราคำว่านางงามมันจะควบคุมทุกอย่างอ๋อแล้วที่สำคัญต้องมีความสามารถด้วยค่ะ เพราะว่าเราอยากจะดูสวยสง่าทันสมัยและมีความสามารถค่ะ
อันนี้ก็ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าแบบเป็นเวทีที่สองที่ประกวดระดับประเทศใช่ไหมเป็นเวทีที่สองใช่ไหม
ที่ 3ค่ะ
ที่สามแล้ว
ใช่
แล้วแล้วกลัวไหมว่ามาเวทีแล้วเราจะไม่ถึงดวงดาว
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามันจะมีประโยคนึงที่หนูจะชอบคือ don't let fear stop you from doing what you love คืออย่าให้ความกลัวมาหยุดให้เราทำในสิ่งที่เรารัก
อืม อืม
ถ้าเกิดเราให้ความกลัวเนี้ยมาสมมุติมาหยุดให้หนูไม่ประกวดในตอนนี้เวลาที่หนูยังมีโอกาส เวลาที่อายุของหนูยังได้ เวลาที่หนูอายุ30 40 50 หนูเชื่อเลยค่ะว่าหนูจะต้องพลิกอยู่บนที่นอนหันไปหันมาว่า ตอนนั้นเวลาที่มีโอกาสทำไมไม่มาประกวด และหนูก็ไม่อยากจะเสียใจตรงนั้นค่ะ
อืม ขอกำลังใจจากแฟนนางงามเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
Well, it's my third time, but definitely I want to give it my all, so I hope you support me all the way to the end. Thank you.